ส่วนแนวโน้มของราคาทองคำนะคะ ราคาสปอต ทองคำเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะก็มีการปรับตัวลดลงไปนะคะแต่ว่าเช้านี้สปอตเริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วราคาทองล่าสุดบวกขึ้นมาห้าสิบบาทต่อบาททองคำค่ะทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ ขายออก สองหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ รูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ขายออก สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะแนวโน้มทองในรอบสัปดาห์นี้ไม่รู้ว่าจะขึ้นมายืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้ไหมไปพูดคุยกับประธานเจ้าที่บริหารของบริษัท Classic Gold Futures นะคะ
ครับ
อยู่ในสายกับคุณณัฐธีจุฑาวรากุลค่ะคุณณัฐธีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณโมไนยคุณธนวัน
ค่ะดูแนวโน้มราคาทองคำรู้สึกว่าจะมีความผันผวนเหลือเกินนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำในสัปดาห์ที่แล้วนะคะจะเห็นได้ว่าวันศุกร์ก็มีการเคลื่อนไหวค่อนข้างผันผวนนะคะแล้วก็มีการแกว่งตัวลงไปทดสอบด้านล่างประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะก็มีการย่อตัวลงมานะคะแต่ว่าทั้งนี้นั้นหลังจากที่ทางสหรัฐอเมริกานะคะทั้งพรรคเดโมแครตและก็รีพับลิกันก็ยังไม่สามารถตกลงกันได้เรื่องการปรับลดงบประมาณนะคะแล้วก็การปรับขึ้นภาษีตรงนี้เห็นได้ว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานะก็ทำให้การปรับลดงบประมาณอัตโนมัติ แปดจุดห้า หมื่นล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะคะตรงนี้เกิดขึ้นทำให้ราคาทองคำนะคะก็มีการดีดตัวขึ้นมานะคะแล้วก็ขึ้นไปเช้าวันนี้นะคะก็ตอนแรกก็ขึ้นไปด้านบนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะคะแต่ก็มีการ take profit แล้วก็มีการย่อตัวลงมานะคะเพราะฉะนั้นในภาพระยะสั้นนะคะโอกาสที่ราคาทองคำจะมีการ rebound ก็ยังมีอยู่นะแต่ว่า ก็ต้องดูว่าต้องบอกว่าภาพทางเทคนิคแล้วเนี่ยราคาทองคำก็ยังถือว่าเป็นแนวโน้มขาลงอยู่ในระยะกลางนะคะเพราะฉะนั้นถ้าแนะนำนักลงทุนนะคะถ้าเกิดว่า นักลงทุนที่รอซื้อสะสมนะคะอาจจะรอจับจังหวะราคาทองคำย่อตัวลงมาบริเวณแนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า อีกครั้งนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างวันนี้เองนะคะก็มีแนวรับของราคาทองคำที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญและก็ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะส่วนแนวต้านของวันนะคะก็อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เหรียญ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะก็แนะนำนักลงทุนว่าถ้าเกิดวันนี้ราคาทองคำสามารถยืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะคะก็มีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณอยู่เกือบ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญได้อีกครั้งนะคะแล้วก็สำหรับนักลงทุนรายสัปดาห์นะคะก็ให้ดูแนวรับบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญที่เป็น low เดิมนะคะก็มีโอกาสที่ราคาทองคำอาจจะย่อตัวลงมาบริเวณนี้อีกครั้งนะคะก็บริเวณนั้นก็น่าจะมีแรงเข้าซื้อแล้วก็ทำให้ราคาทองคำ rebound ได้อีกครั้งนะคะส่วนแนวต้านด้านบนนะคะของสัปดาห์ก็ดูที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ที่ราคาทองคำขึ้นไปทดสอบแล้วก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้นะคะส่วนถ้า สำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็อยากจะให้นักลงทุนติดตามดูตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐก็มีอยู่ค่อนข้างมากนะคะแล้วก็รวมทั้งประธานาธิบดีโอบามาก็ยังบอกว่าก็ยังมีความพยายามที่จะเจรจากับสมาชิกสมาชิกสภาต่อไปในเรื่องการปรับลดงบประมาณตรงนี้นะคะส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะไม่ว่าจะเป็นวันพุธนะคะจะมีตัวเลขการจ้างงานทั่วประเทศแล้วก็มีรายงานสรุปภาวะเศรษฐกิจนะคะตรงนี้ก็ยังจะเป็นปัจจัยที่ให้ติดตามแล้วก็วันศุกร์ก็มีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนกุมภาพันธ์ด้วยนะคะตรงนี้ก็ยังให้ติดตามอย่างต่อเนื่องรวมทั้งอย่างกองทุน
ค่ะ
เอส พี ดี อาร์ Gold Trust เองนะคะอย่างล่าสุดวันศุกร์นะคะก็มีการขายทองคำออกมาอีก ศูนย์จุดหกหนึ่ง ตันนะคะถึงปริมาณการขายทองคำจะ ค่อนข้างลดลงนะคะแต่ว่าก็ยังถือว่ามีการขายทองคำออกมาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่นักลงทุนทองคำอาจจะต้องติดตามด้วยค่ะ
ครับเรื่องของการลดงบประมาณนี่มันเป็นปัจจัยบวกหรือเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองกันแน่นะฮะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับการปรับลดงบประมาณนะคะต้องบอกว่าถ้าเกิดว่ามีการเจรจายืดเยื้อก่อนหน้านี้แล้วก็ยังไม่ได้มีการปรับลดนะตรงนั้นจะเป็นผลบวกต่อราคาทองจะเป็นผลบวกต่อราคาทองคำนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะการที่มีการปรับลดงบประมาณตรงนี้นะคะแล้วก็ทำให้กดดันตลาดหุ้นก็เลยทำให้ความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มขึ้นก็ถือว่าเป็นผลบวกต่อราคาทองคำค่ะ
ค่ะ
แล้วราคาทองในประเทศล่ะครับ
ค่ะสำหรับราคาทองคำในประเทศนะคะของวันแนวรับนะคะให้ที่ระดับ สองหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะแล้วก็ สองหมื่นสองพันสองร้อย บาทนะคะส่วนแนวต้านจะอยู่ที่ระดับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทแล้วก็ สองหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ค่ะตอนนี้แนวโน้มราคาทองยังไม่ได้ฟื้นตัวเป็นขาขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำนะคะโอกาสที่จะ rebound ในระยะสั้นมีอยู่แต่ก็ยังให้ดูแนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญก็ยังถือว่าเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งอยู่นะคะแล้วก็ภาพทางเทคนิคเนี่ยราคาทองคำก็ยังถือว่าอยู่ในกรอบขาลงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นการที่ราคาทองคำยังไม่สามารถเบรกระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย หรือว่าเบรกระดับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ขึ้นไปได้ก็ยังถือว่าราคาทองคำยังไม่ได้กลับมาเป็นขาขึ้นค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณณัฐธีมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็ดูแนวโน้มราคาทองคำยังคงเป็นลักษณะของขาลงอยู่ถึงแม้ว่าจะมีการฟื้นตัวบ้างแต่ว่าเป็นการฟื้นตัวในช่วงขาลงเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เองนักลงทุนในระยะกลางระยะยาวอาจจะรอจังหวะในการรับทองในช่วงจังหวะย่อได้แต่สำหรับนักลงทุนระยะสั้นเล่นตามกรอบก็คาดว่าความผันผวนของราคาทองคำก็จะทำให้ได้กำไรบ่อยพอสมควร
ครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นโอกาสของชายหนุ่มถ้าเกิดว่าจะซื้อเก็บไว้ไปมั่นสาวช่วงปลายปีก็ถือว่าถูกแล้วนะ
ค่ะนะคะ
ถูกกว่าหลายคนที่ซื้อตั้งแต่ต้นปีนะ
ถูกแล้วนะคะซื้อแล้วซื้ออีกก็ได้นะคนที่ซื้อแต่ต้นปีก็ซื้ออีกได้นะซื้อเพิ่มได้
สาวๆชอบใช่ไหม
ชอบชอบนะคะ
พัก